สวัสดีครับ อยู่ผมเนมรัชนิพงศ์ในช่อง My Name is นะครับ ท่านที่ดูอยู่ผมรบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ตอนนี้โควิดระบาดนะครับ อย่างที่ทราบกันก็ระบาดค่อนข้างจะหนักนะครับ น่าจะเป็นรอบที่ 3 ในบ้านเราแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยวงการกีฬาบ้านเราเองก็ได้รับผลกระทบไปเต็มๆหลายรายการแล้วนะครับ หลายรายการเนี่ยแข่งขันได้ แต่ว่าห้ามมีคนดูนะครับ บางรายการอาจจะต้องเลื่อนและยกเลิกไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสรุปภาพรวมทีเดียวเลยนะครับในคลิปเดียว ท่านดูคลิปนี้ก็จะพอทราบแล้วก็อัปเดตรายละเอียดนะครับว่ากีฬาชนิดไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบนะครับ เริ่มจากฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลช้าง FA คัพเป็นก่อนนะครับ เกมระหว่าง ชลบุรี FC กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเตะที่สนามมหาวิทยาลัยศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับในวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนนะครับ สรุปแล้วครับเกมนัดชิงชนะเลิศช้าง FA คัพจะไม่มีแฟนบอลเข้าชมนะครับในเกมวันดังกล่าวนะครับโดยนายกรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานเจ้าที่บริหารบริษัทไทยลีกเนี่ยได้เปิดเผยว่าหลังจากที่การกีฬาแห่งประเทศไทยขอความร่วมมือในเรื่องการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงมีความเห็นว่าเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลช้างเอฟเอคัพจะเตะแบบปิดไม่ให้แฟนบอลเข้าชมครับซึ่งบัตรเนี่ยยังไม่ได้ขายนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหากับเกมในวันอาทิตย์เตะได้นะครับแต่ว่าไม่มีแฟนบอลเข้าชมนะครับ ไปต่อกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับครั้งที่ 16 ในฤดูกาล 2020-2021 ครับเกมรอบไฟนอลครับที่สนาม MCC Hall The Mall บางกะปิครับก็แข่งขันระหว่างวันที่ 9-11 เมษายน การแข่งขันไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับเดินทางมาถึงรอบไฟนอลซึ่งเป็น 2 สัปดาห์สุดท้ายแล้วเหลือการแข่งขันอีก 3 นัด ช่วงวันที่ 9-11 เมษายนนี้ ก็จะแข่งแบบไม่มีแฟนเข้าชมอีก 1 รายการนะครับงดนะครับ วันที่ 9-11 เมษายนนี้ไม่ต้องไปที่สนามนะครับ MCC Hall The Mall บางกะปินะฮะเพราะว่า แฟน วอลเลย์บอลเข้าไม่ได้นะครับแต่ว่ายังดูการถ่ายทอดสดได้นะครับตามช่องที่มีการถ่ายทอดสดนะครับ อันนี้คือ 2 รายการหลักๆนะครับที่ ไม่มีแฟนกีฬาเข้าชมแล้วนะครับ ไปดูรายการที่ เลื่อนไปเลยนะฮะก็ สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยครับและสโมสรต่างๆก็เห็นพ้องกันในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ โดยให้เลื่อน การแข่งขันในรายการในประเทศออกไป 2 รายการนะครับก็คือ BTU Granular Lining Championship ครับช่วงระหว่างวันที่ 13-18 เมษายน และก็การแข่งขันแบดมินตันรายการ Spirit ลิงใหม่ ปทุมธานีคัพนะครับ ในวันที่ 24-28 เมษายน 2564 นะครับก็ เลื่อนไปก่อนนะครับยังไม่ยกเลิกนะฮะโดยเป็นการเปิดเผยของคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ2รายการนี้พักไปก่อนนะฮะ ที่ผมเล่าไปช่วงแรกก็คือเป็นการจัดการแข่งขันที่มีทั้งปิดไม่ให้ แฟนกีฬาเข้าชมแล้วก็มีการเลื่อนไปนะครับแล้วก็มาดูทางฝั่งการกีฬาแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับได้ออกหนังสือด่วนถึงนายกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยจำนวน 88 สมาคมครับเรื่องขอความร่วมมือป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับโดยบอกว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอความร่วมมือสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยหลีกเลี่ยงหรือเลื่อนจัดการแข่งขัน กีฬาที่มีการรวมตัวกันของประชาชนจำนวนมากอาจมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโดยไม่จำเป็นในช่วงสถานการณ์นี้เว้นแต่ในกรณีที่สมาคมกีฬามีความจำเป็นต้องจัดการแข่งขันโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ให้ดำเนินจัดการแข่งขันได้ตามมาตรการเฝ้าระวังนะครับ ก็ แปลก็คือว่า ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นใดๆนะครับการแข่งขันกีฬาในช่วงนี้ให้ งดไปก่อนหรือว่าเลื่อนไปก่อนนะฮะ ส่วนกีฬาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับที่จะต้องจัดจริงๆเนี่ยก็จัดภายใต้มาตรการป้องกันโควิดนะฮะก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะเอาไปดูที่ตัวนักกีฬากันบ้างครับที่มี ความพัวพันกับโควิดนะฮะตัวนักกีฬาเลยก็ล่าสุดเนี่ยมี หมูปากน้ำครับนพพลแสงคำครับนักสนุกเกอร์ชื่อดังของไทยนะฮะ หมูปากน้ำเนี่ยดังเมื่อปีที่แล้วถ้าใครจำกันได้ในการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกครับที่ไปตกรอบ 16 คนนะฮะหมูปากน้ำเนี่ยกำลังเตรียมแข่งขันรอบคัดเลือกศึกสนุกเกอร์อาชีพโลกครับรายการสนุกเกอร์เวิลด์แชมเปี้ยนชิพซึ่งจะแข่งขันกันที่สังเวียนครูซิเบิลที่เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษครับก็มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าตนเนี่ยตรวจพบเชื้อว่าเป็นโควิด -19 นะครับก็ผลตรวจออกมา 100% แล้วที่ประเทศอังกฤษนะครับทำให้หมูเนี่ยต้องถอนตัวจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีนี้แน่นอนแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมหมูปากน้ำนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้รับผลตรวจโควิดนะครับ ซึ่งผมก็ ป่วยเป็นโควิดนะครับ ก็คือติดโควิดนะครับ ก็ ทำให้การแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีนี้ ผมไม่สามารถ ลงทำการแข่งขันได้นะครับ ก็ต้องขออภัยกับสปอนเซอร์ด้วยนะครับ High End Snooker Club แล้วก็ขออภัย ทาง ต้นพระราม3คิวด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยทาง พี่ๆน้องๆทุกคนแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ติดตามนะครับ ก็ ไว้ว่ากันใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ จะต้องรักษาตัวให้หายก่อนนะครับ ก็ยังพูด อะไรมากไม่ค่อยจะได้นะครับ เพราะว่า <coughs> หายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ก็ หลังจากนี้ก็จะต้องกักตัวประมาณ14 วันนะครับ เพื่อที่จะดูอาการนะครับ โดยจะต้องอาศัยอยู่ที่บ้านนะครับ ที่บ้านพักของผม นะครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ ผมจะนำบทเรียนวันนี้ไป พัฒนาแล้วก็แก้ไขต่อไปนะครับ ก็ผิดหวังพอสมควรครับ แต่ก็ชีวิตต้องเดินต่อนะครับ แล้วก็ ส่วน เหตุผลว่าทำไมถึงติดโควิดเนี่ยผมมองว่าผมไปวิ่งนะครับ คือช่วงที่ผ่านมา 2 เดือนเนี่ยก่อนชิงแชมป์โลกเนี่ย ผมซ้อมวันละ 15 ชั่วโมงครับ แล้วน่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอครับ ผม <coughs> ออกไปวิ่ง ด้านนอกมาวันละชั่วโมง กว่าๆซึ่งมันก็ติดยากนะครับ เอาจริงๆแล้วคือโควิดส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะติดเนี่ยต่อเมื่อเราอยู่ในห้องรวม ที่เป็นห้องเดียวกันนะครับ แต่ว่า อันนี้ผมติดจากการที่ผมไปวิ่งด้านนอกเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมาก แล้วก็ในการวิ่งของผมเนี่ยไม่ได้เจอผู้คนเยอะครับ ไม่เกิน 5 คนครับต่อ 1 ครั้ง คิดว่า มันเหลือเชื่อมากครับในการติดโควิดครั้งนี้ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษผู้สนับสนุนขอโทษทุกคนนะครับ แล้วก็ ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้เกี่ยวกับ ตัวนักกีฬานะฮะหมูปากน้ำติดโควิดนะครับแล้วก็อดีตนักกีฬา2คนนะครับเดี๋ยวผมเล่าย้อนอีกนิดนึงแล้วกันก็มี2คนที่ติดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือ อาร์ตบดินทร์อิสระนะครับนักแบดมินตันชายคู่ทีมชาติไทยครับแล้วก็ดักนะครับทรงพล อนุกฤตยาวันนะครับอดีตนักแบดมินตันคู่ผสมดีกรีทีมชาติไทยเหมือนกันก็ตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มนักกีฬาที่ติดเชื้อโควิดนะครับ อาร์ตนี่ยังเล่นอยู่นะครับส่วน ทรงพลเนี่ยน่าจะเป็นผันตัวเป็นโค้ชแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้ามีข่าวใหญ่จาก ใครที่ติดโควิดอีกนะฮะนักกีฬาคนไหนก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับหรือว่ามีการแข่งขันรายการไหนที่ อาจจะต้องเลื่อนหรือว่ายกเลิกหรือว่าปิดไม่ให้แฟนกีฬาเข้าชมเนี่ยอาจจะต้องมาอัปเดตกันอีกรอบด้วยกันเพราะว่าดูแล้ว น่าจะมีการแพร่กระจายกันเยอะพอสมควรนะครับโควิดรอบนี้นะฮะ ก็ทุกท่านที่ดูอยู่ผมอวยพรให้ปราศจากโควิดนะฮะแล้วก็รักษาสุขภาพกันนะฮะระมัดระวังกันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ